จ๋าไม่มีใครเล่นด้วยหรือไงคะ หืม เขาไปไหนหมดวันนี้ ว้าย วันนี้เก่งไม่รู้จักเอาทรายพ่นใส่ตัวเลย <laughs> ทำไมทำยกห่วงตาโตใส่แล้วลูก ไหนอะดูฟันหน่อย อาจื้อ มัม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  มัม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  นี่มัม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  ดูงวงเล็กๆครับเล่นกับแม่ครับ ท่าโปรดครับยืนไขว่ห้าง มัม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  ขึ้นยกขาขึ้นมา โชว์ความแข็งแรงให้ดูหน่อย ไม่สนเล่นผ้าดีกว่า แอบมองอะไร ฮะ แอบมองอะไร เฮ้ยเล่นดินแอบเล่นดินเหรอ รู้จักเอางวง ดูดดินเข้ามาฟาดใส่ตัวแล้วนะครับตัวติดเดียวเนี่ย ผ้าฉันหายออกจากโคก เขารู้เลยนะเป็นลูกอีสานเนี่ย นี่ต้องมีผ้าขาวม้าไว้เล่น ผ้าขนูมีแต่กินเยี่ยว เด็กน้อยติดผ้า ทุกอย่างในคอกหายได้ยกเว้นผ้า